องและหัวใจเพิ่มมากขึ้น โดยมีผู้เสียชีวิตมากถึงร้อยละห้า และยังพบว่ามีผู้พิการจากโรคนี้จำนวนมากถึงร้อยละเจ็ดสิบ แต่โรคหลอดเลือดสมองและหัวใจเป็นโรคที่สามารถป้องกันได้มากถึงร้อยละเก้าสิบ ถ้าสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เลี่ยงความเสี่ยง และเริ่มต้นด้วยการออกกำลังกาย กิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดสุรินทร์ ที่ทรงเป็นดั่งแสงนำใจของประชาชนไทย และทรงเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนชาวไทยในการรักษาสุขภาพและการออกกำลังกาย สอง เพื่อให้ประชาชนชาวไทยทั่วประเทศ ตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ผ่านการให้ความรู้โรคหลอดเลือดสมองแบบเชิงรุก ในแต่ละอำเภอ รู้วิธีป้องกัน รู้ถึงอาการ และแนวทางปฏิบัติเมื่อเกิดอาการ และการเข้าถึงการรักษา สาม เพื่อรณรงค์เชิญชวน ประชาชนทุกเพศทุกวัย และทุกหมู่เหล่าออกกำลังกาย ผ่านกิจกรรมออกกำลังกายอย่างง่าย เช่น การเดิน วิ่ง หรือปั่นจักรยาน ซึ่งหากออกกำลังกายติดต่อกันเป็นประจำ จะทำให้สุขภาพแข็งแรง ห่างไกลจากโรค และช่วยลดค่าใช้จ่ายการรักษา ตลอดจนลดภาวะปัญหาโรคเรื้อรังได้ กิจกรรมหลักในวันนี้ประกอบด้วยกิจกรรมการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และกิจกรรมการออกกำลังกาย เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตเฉลิมพระเกียรติ มีเข้าร่วม มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม สามพัน คน ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในจังหวัดสุรินทร์ ผมขอขอบคุณทุกฝ่ายที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ และหวังอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือจากทุกท่านในโอกาสต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้เปิดกิจกรรมออกกำลังกาย เดินวิ่ง ปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบ เฉลิมพระเกียรติ ขอเรียนเชิญครับ
ฮัลโหลฮัลโหล เรียนท่านนายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ท่านนายแพทย์ชวมัยสืบนุการผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุรินทร์ท่านสมชัยบูรณะ นายอำเภอเมืองสุรินทร์ท่านรักษาการนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ระดับจังหวัดทุกท่านท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด คณะผู้บริหาร ท่าน ผู้อำนวยการรพสตทุกแห่ง ท่านประธานชมรมอสมจังหวัดสุรินทร์ พี่น้องอสมพี่น้องผู้นำท้องถิ่นท้องที่พี่น้อง ผู้นำภาคเอกชนและผู้รักสุขภาพที่เคารพรักท่านครับผมประภาส ศรีจันเวียง รองผู้ว่าการจังหวัดสุรินทร์รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีประธานในกิจกรรมการออกกำลังกายเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจังหวัดสุรินทร์ในหัวข้อคนไทยสมองดีณวัดในวันนี้ในครั้งนี้ณ สวนเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาแห่งนี้ครับก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณทางท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาล สุรินทร์ท่านนายอำเภอเมืองสุรินทร์และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านครับที่ได้จัดกิจกรรมอันสำคัญขึ้นพร้อมกับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะครับโดยมีวัตถุประสงค์สำคัญที่ท่านนายแพทย์จังหวัดได้นำเรียนแล้วนะครับประการแรกเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวาระหกรอบประการที่สองเพื่อให้พวกเราตระหนักรู้ถึง โรคสมองเลือดนะครับซึ่งเป็นโรคที่สำคัญต้องขอบคุณทางโรงพยาบาลทางท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดท่านนายอำเภอเมืองกับทีมงานอำเภอเมืองนะครับที่ได้จัดนิทรรศการเพื่อให้พวกเราได้มีความรู้ส่วนที่สามก็คือพวกเราได้มาร่วมกันออกกำลังกายซึ่งอย่างท่านนายแพทย์จังหวัดได้นำเรียนแล้วนะครับว่าให้ทุกคนมีสุขภาพดีและก็ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องเพื่อลดค่าใช้จ่ายลดการเสียเวลาที่จะต้องไปนอนโรงพยาบาลแล้วก็ ให้พวกเรามีสุขภาพแข็งแรงนะครับวันนี้ต้องกราบเรียนว่าเป็นครั้งแรกจริงๆตั้งแต่ ได้มารับราชการสุรินทร์ที่ได้เห็นพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางจังหวัดร่วมกับอำเภอเมืองวันนี้ทั้งยี่สิบตำบลนะครับได้มาพร้อมเพรียงกันออกกำลังกายมากที่สุดนะครับ และก็ที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือจังหวัดสุรินทร์ของพวกเราได้มีผู้ลงทะเบียนและก็ร่วมออกกำลังกายในโครงการในครั้งนี้นะครับทั้งจังหวัดสุรินทร์เลยมากเป็นอันดับที่สี่ของประเทศไทยครับ และณขณะนี้ในเวลาเดียวกัน หรืออาจจะมีบางอำเภอที่สายกว่านี้นะครับ ได้จัดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบพร้อมกันทั้งจังหวัดของเราเป็นหนึ่งในจุดในจังหวัดแล้วก็ร่วมกับอำเภอเมือง และมีพี่น้องอีกสิบหกอำเภอนะครับที่กำลังเดินการอยู่ตรงนี้ บางอำเภออาจจะพร้อมกันกับเวลาเราส่วนใหญ่จะพร้อมกัน บางอำเภอก็จะขยับประมาณสักเก้าโมงสิบโมงก็มีนะครับ แต่ก็จะดำเนินการไปพร้อมกัน นี่คือสิ่งที่ตระหนักชัดเจนว่าพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์นั้นได้มีความรักต่อสุขภาพ แล้วก็พวกเราจะ มีสุขภาพที่แข็งแรง วันนี้ต้องขอบคุณมากๆ เห็นความร่วมมือของทุกภาคส่วน แล้วก็ดีใจกับพี่น้องที่รักสุขภาพ หลังจากพวกเราออกกำลังกายเดินวิ่งปั่นร่วมกันแล้วนะครับ พวกเราจะกลับมาที่นี่ แล้วก็จะมีกิจกรรมได้สนุกสนานกัน แล้วก็ได้มอบเกียรติบัตรขอบคุณกับผู้ที่ให้การสนับสนุนในเกิดกิจกรรมรักสุขภาพครั้งนี้นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ผมขอเปิดกิจกรรมออกกำลังกายเดินวิ่งปั่นในโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดสุรินทร์ ณ บัดนี้ครับ
ค่ะขอขอบ